เห็นที่บกานีตัวใด้วยป่ะจับอจับอเข้าาด้วจับใ้เรมาเสียใจด้วยนะคะเออติบเข้าเขา ยายคนนั้นกำลังจะไปเก็บยามาแล้วไม่มาเข้าเลยมบัดยายพันมาแล้วไม่บ่มาเดี๋ค่อยได้หลายท่าเร็วเข้าหน่ยยายิ๊บแล้า้าเป่อเอาสารสยายสารเออให้สารสิ มันเล็บมึงด้วยอุนึกนึกเขาไปแกเอายังเงยยเลยโกงมึงกูผอมเลยอย่าโดนเราใส่ตัวมึงนะไม่ใช่คนเด้อโวยนี่แก่ที่ราไ่ยอมาจะดักใช่ปะทำเมาเลยมันจะไม่ล่ะเบ็ดตัวลูกตัวเลยเด้อเด้อโอ้ยยืนตรงยืนอะไรโอ้ยนอะเอาหนี้มาไอ้กูอีมันไม่ถ้าเก่งบุญไทยชากแล้วก็ก้มดานเอาไปเนี่ย สาบสิยายังสาดสาดื้อข้าอกเต็นลหมูไ้ยน่าขมาเงาอนนี้้รงมาเลโอ้ยยังไงเป็นสาเด้เอเด้อแตว่เขานี่เป็นาเนาะ